ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand ครับ วันนี้เราก็จะมีการ low down หรือว่าการโหลดโช้คสำหรับรถปีใหม่อย่างตัว HUSQVARNA ที อี สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ อยู่เลย อันนี้คือรถปีหน้านะครับ ใหม่เอี่ยมเลย เจ้าของสูงพอๆกับผมนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ขาก็ถึงแล้วนะ แต่ว่าเขาบอกว่าอยากได้ความมั่นใจมากกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าขา ถ้าเท้าอ่ะมันเหยียบโดนพื้นได้มากกว่านิดนึง เขาจะมั่นใจมากขึ้นครับ ก็เลยจะมา low down อยู่ที่ สามสิบ มิลลิเมตร นะครับผม แล้วก็มีด้านหลังที่จะเป็นตัวเซตของมันเลยทำให้รถมัน balance นะ ก็อันนี้นะครับผมนี่คือตัวอย่างของการ low down หรือว่าการที่จะให้เอาลงมานิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วก็จะใช้วงที่ประมาณที่ หนึ่ง สอง นะครับ สาม แต่ว่าถ้าลงมาขนาดนี้ถือว่าเยอะเกินไป ถ้าลงขึ้นมาเยอะเกินไปแบบเนี้ยมันจะเกิดอาการ understeering นะครับผม หรือว่าการเลี้ยวที่เราต้องใช้มือในการผลักสู้กับมันเยอะหน่อย อย่างเช่นถ้าเราลงมาต่ำขนาดนี้นะครับผมในการเลี้ยวโค้งเราโค้งซ้ายนะครับผมมันจะพับซ้ายได้เร็วกว่า เราก็ต้องใช้มือสู้กับมันไป การขี่ของมันจะไม่ค่อย comfort นะครับผมตัวนี้มันแค่แค่ช่วยได้เล็กน้อยเฉยๆ แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันเต็มประสิทธิภาพไปโหลดที่โช้คดีกว่า หลายคนก็บอกว่าถ้าโหลดที่โช้คช่วง stroke นะครับผมมันจะน้อยลงแต่ว่าสำหรับ HUSQVARNA หรือว่าพวก สอง ที Hard Enduro พวกนี้นะครับผมรับรองว่าคุณใช้ช่วง stroke ไม่ถึง ผมไม่เคยเห็นตัว KTM นะครับผมหรือว่า ดับเบิลยู พี ต่างๆเนี่ย KTM HUSQVARNA ต่างๆนะที่ใช้ Bumper Rubber นะครับผมตัวยางกันกระแทกเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับผมมีแต่พวกมอเตอร์คอร์สเท่านั้นที่จะหมด เพราะฉะนั้นอย่าห่วงเรื่อง stroke นะครับผมขอให้ขี่อย่างมั่นใจก็พอนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับผมตอนนี้จะใช้ตอนนี้เดิมๆนะครับผมแต่ว่าหน้ามันจะต่ำไปนิดนึงนะครับผมผมสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ความสูงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นมานิดนึง ถ้าเราจะ turn ใช่ไหมนะกดเกียร์หนึ่งเราจะ turn นี่ฮะมันก็ต้องเขย่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราจะ turn นะครับผม pivot turn อะไรต่างๆเนี่ยถ้าขามันเต็มเท้าอย่างเงี้ยแล้วก็ turn เนี้ยมันจะมั่นใจกว่าไม่ต้องเขย่งนะครับแล้วก็มันจะใช้กล้ามเนื้อได้เยอะกว่า ไม่ต้องมาใช้กล้ามเนื้อน่องอย่างเดียวนะครับเนี่ยคือความมั่นใจว่าทำไมถึงต้องมา low down นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ ข้อดีของตัวปีเนี่ยมันจะเป็นโช้คระบบที่เรียกว่า closed cartridge system นะครับผมหรือว่า ซี ซี นะมันจะเขียนอยู่ เขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ closed cartridge แบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นระบบใหม่นะครับผมคล้ายๆของตัว เค วาย บี ที่เป็น closed cartridge จะเป็นระบบใหม่ที่จะเป็น compression อยู่ด้านบน ข้างบนจะเป็นสีขาวนะครับ เหมือนกันสองข้างจะเป็นสีขาว แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกระบอกตัวนี้อาจจะไม่เห็นนะว่ามันมีการ์ดอยู่นะครับผม มันก็จะมีตัวปรับจริงๆอันนี้ปรับไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ารูตัวการ์ดไม่ได้ เราก็จะปรับให้เลยนะครับ มันก็จะมี rebound อยู่ทั้งสองข้าง สปริงสองข้าง ระบบ close cartridge ก็คือจะมีด้านในที่ทำเป็น damping อยู่นะครับผม แล้วก็จะมี cartridge อีกอันหนึ่งในการช่วยกดน้ำมัน เพราะฉะนั้นการ low down ตัวนี้ดีมากเลย เพราะว่าไม่ต้องตัดสปริง เอากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เราจะใช้ตัว part ก็คือตัวนี้นะครับสำหรับด้านหน้า มันจะมีตัว collar นะครับผมก่อนที่จะไปใส่ตรงสปริง ตัว collar ตัวเนี้ยมันก็จะลดลงมา สามสิบ มิลนะครับ จากเดิมถามว่าอันเดิมอะไปตัดได้ไหม ตัดได้แต่ว่ารูน้ำมันมันจะไม่ balance นะครับผมบางครั้งอาจจะไปตัดโดนใส่ตรงนี้มันก็จะไม่มีความคงทนละ เพราะฉะนั้น Technix เขาคำนวณมานะครับผมเรื่องการ balance ของรูน้ำมันในการ flow ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การ low down ที่ถูกต้องนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ตัดนะครับผมเปลี่ยนเป็นชุด Technix kit แบบนี้ดีกว่า แน่นอนครับ หลังจากที่ตัว preload ของ Spring มันหายไปแล้วใช่ไหมครับ ตัว restrictor ด้านในก็จะเปลี่ยนเป็นของตัวนี้นะครับ สามสิบ มิล นะครับสามสิบ มิล ยี่สิบ มิล รวมกันก็จะเป็น ห้าสิบ มิลนะครับ ห้าสิบ มิลต่อ collar นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ มิลนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้ ห้าสิบ มิลนะครับ สี่สิบ มิล สามสิบ มิล ถ้าสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆ อย่างผมเนี่ย สามสิบ มิลก็พอละ แต่ว่าถ้าสูงไม่ถึงนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นๆ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อะไรเงี้ย โหลด ห้าสิบ มิล ก็ถือว่าฮิตมากเหมือนกันครับผม ส่วนด้านโช้คหลังเนี่ย ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนกับของตัว ดับเบิลยู พี นะครับ อ่า ไม่เหมือนของตัว KTM เพราะของ KTM จะเป็นไม่มี linkage ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์นะครับผม เพราะฉะนั้นตัว low down ของ Husqvarna จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะว่าตัว bump rubber จะมีสปริงอยู่ ตัวสปริงตัวนั้นก็สำคัญ เราไม่สามารถโหลดได้ เราไม่สามารถตัดได้ เราต้องใช้ตัวโหลดเฉพาะของ Technix ตัวนี้นะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มันก็จะมีหลายขนาดไป ก็เนี่ยนะครับผมว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง แล้วก็นอกจากนั้นเราก็ต้องเซตน้ำมันนะครับผมให้ตั้งค่าให้เป็น Enduro ปริมาณน้ำมันที่ถูกต้องสำหรับคุณโดยเฉพาะนะครับซีล เอส เค เอฟ ก็เป็น option นะครับผมว่าคุณอยากได้เปลี่ยนซีล เอส เค เอฟ หรือเปล่า อย่างคันนี้ สองพันยี่สิบห้า ใช้น้อยมากนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนซีลก็ได้ เราก็จะเป็นประหยัดแพ็กเกจมาให้ ถ้าไม่เปลี่ยนซีลเราก็จะใส่ตัวตัว restrictor ให้เฉยๆนะครับผมหรือว่ามีช่างอยู่แถวบ้านอยากให้ทำเองก็ได้นะครับผมก็เรามีชุด kit ขายในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท เรียบร้อยนะครับผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจากที่ผม เหยียบเท้าเมื่อกี้หลังจาก low down เสร็จแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็ผมจะขออนุญาตว่าจะตั้งองศาคอนี้ใหม่นะครับผมเพื่อให้มันขี่ได้ดีขึ้นนะครับไม่มีอาการ ใช้มือนะครับ under steering อะไรต่างๆเนี่ย steering อะไรต่างๆเนี่ยมันจะน้อยกว่าเดิมนะครับผมไปไปดูกัน เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ slow wheelie ได้
ครั้งแรกที่ทำได้เลยครับ
เพราะว่าขาถึงนะครับเนี่ยกล้าเล่นได้อย่างมั่นใจ เรียบร้อยครับกับการ low down สามสิบ นะครับขาตั้งเดิมใช้ได้ดูนะครับจากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับตอนนี้ มันก็ใกล้เคียงมากขึ้นเท้านะครับ ทำให้เดินได้ง่าย ควบคุมรถได้ง่าย นะก็ยังไงก็สนใจสามารถติดต่อ Technix ได้ครับผมก็นัดคิวกันก่อนล่วงหน้าอย่าง พี่เขานะครับผมวันเดียวเสร็จแต่ว่าจองคิวมาก่อนสองสัปดาห์นะครับก็วันเดียวเสร็จครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ